ผู้ใดปล่อยเอฟเฟกต์ค่ะ ผู้ใดปล่อยเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ ควันไงกุ้มไงกองหมอกตก หมอกลง หมอกลง
โอ้ย ไปอยู่ยัง ขี้งัวบ่
กราบสบายดีเด้อจ้า พี่น้องป้องปายจ้า ขนข้าวจ้า ขนข้าวสามคันรถมาพร้อมกันนะจ๊ะ แล้วเกี่ยวเหลือแต่ขนนะคะ เดี๋ยวไปซอยกันนะพี่น้อง เบิ่งนะ คนละสี
เอ้า
แต่บัดในหั้นมันบ่แจ้ง บัดเบิ่ง
หน้าจอมันบ่แจ้งบ่
เป็นหน้าจอบ่
เออ เป็นนำหน้าจอ
หน้าจอ
ไอโฟนของเราคือกัน
บัดเบิ่งในเปิดเบิ่งโทรทัศน์บัดแจ้งแจ้ง
มันเป็นนำหน้าจอมัน บ่แม่นกล้องมัน
ข้าวอิหยังใช่นี่นะ คือบ่เกี่ยวไว้ให้หมูไก่เป็ดไก่ค่ะ
งามเนาะ
มันหนักโคก หนักโนน
งาม
มันหนักโคกงาม
อันนี้คือบักถั่วปียายรวยพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เกี่ยวเรียบร้อย บัดนี้งัวสิมาย่ำละบาดนี่ โอ้ย เบิ่งแน่นี่ กำลังพอต่ำพอต่ำนี่พี่น้องเอ้ย บัดสิขึ้นจะเก็บอะนะ บัดสิขึ้นจะเก็บไว้ต่ำ แนวถั่วปีลาวพี่น้อง เดี๋ยวขนข้าวกันนะพี่น้องเอ้ย ขนข้าวกันน่าจะประมาณ มาอีกคนละรอบ คันนั่นคู่แฝด คันนี้ยายลุนนะคะ ไฮ่เดียวก็เต็มพี่น้อง ไฮ่เดียวก็เต็มนะคะ ต้องให้สวด พอบ่หรือมาอีกรถพุ้น อีกคนละรอบเมื่อใดเอาไปเบิดเลย เนี่ย เหลือให้เนี่ย หนึ่งไฮ่ สองไฮ่ สามไฮ่ เหลือสามไฮ่ เอา ตัวเขาตัดเขาคือบ่มัดซะ เก็บรวมกันนะคะ อื่นไผสิเกี่ยวคะ บอกมานะคะ ไผสิเกี่ยวคะ มื้ออื่นบอกมาจะได้ไปช่วยถูกนะคะ ถ้าไม่ให้ฉันพักผ่อน ฉันก็จะไปจ้ะ นะ เมื่อยแม่นมา โอ้ย ลากพลากน้ำมันเล็บแมวพี่น้อง นางสิได้หมากถั่ว เกี่ยวข้าวแล้วแล้วยันงัวกิน ก็สิอืบไปที่นี่เฮ็ดหัวอืบ อืบหมากถั่ว นี่ ไปตัดมาอยู่ป่าผู้ลากมันจะตายที่มันก่อเพือง
โอ้ ก็สิได้มันหมากดกก็ดอกเนาะ
ต้องเก็บก่อน เก็บหมากออกก่อน เฮ็ดหัวระวังบ่มีหม่องเข้าเด้อ
หาเก็บหมากใหญ่แม่นแหละ
หมากใหญ่มัน
มันยังน้อยตัวนี้
เอาหมากตรงนี่ซ้ำมันนี่ นี่ นี่ นี่เส้นนี้มันเอาได้นี่ นี่หมากถั่วปี
ถ้าปิดมือเดียวนี่มันหล่นว้าย ยังมาเหยียบมันบาดนี่
รถไถเฮ้ย
โอ้ หมากถั่วปีบ่สอนบ่พี่น้องนี่นะ กินไปท้องได้สินี่นะ
เห็ดถั่วมันกำลังเป็นเด้
เอ้ย สิได้
เนาะ มันกำลังเป็น กำลังใหญ่
เฮามาเฮาก็แก่น้ำออกจากเขาเอา
นี่มันแก่แต่ว่าเฮ็ดพันธุ์ปีหน้า
นี่ฉัน
เก็บ เก็บ เก็บแล้วเฮ็ดฮั้ว โอ้ย กว้างเติบแล้วนี่
ห่วย ไปว่ามันเล่นๆ คันบ่เฮ็ดก็อยากเก็บได้เทื่อละกำสองกำบ่ได้เห็นเนาะ ข้างพุ่นบัดนี้
อยู่ผู้พี่ช่องหม่อง อยู่ผู้กระดก
นะหันจักสิเฮ็ดจักบ่แล้วเนาะ เฮาก็เฮ็ดจ้อมๆ เอานี่นะ บ่หมุนก็เท่าใดดอก คนทันปล่อยงัวปล่อยควาย เว้า คันปลามันใหญ่ยังบ่ได้เว้าเลยหมากถั่วนะ
ไง
มื้ออื่นมื้อฮืน มันได้ใช่มันยังอ่อนๆ มันบ่เต็มเถื่อน
นี่น่ะนี่ ความใหญ่ของมันกะ
อ่ะ
นี่ฟัง นี่ฟัง
มาเก็บมือเดียว ผัดดอกน้อยมันหล่นแปดโลด ไปเบิดแหละ เบิดแล้วหมากใหญ่มัน
นั่นแหละ แล้วก็พอ
เก็บผัก
เฮ็ดฮั้วเขาอีกนี่ โอ้ย อกเด้ มาปลูก มันมาปลูกในกลางไฮ่นานี่พี่น้องเอ้ย ในโพนเอาเจาะนี่
มันบ่มีหม่องปลูกเลยเนาะ
เฮ้ย
สิว่าจังได๋ฉัน
ปลูกแล้วพอเสียดาย บัดนี้สิเฮ็ดฮั้วเอา งัวก็สิมาจกมาแหย่อีก
ผัดดกเลยเนาะ
ฮะ
ผัดแซ่บเลยตำบักถั่วปีเนี่ย พี่น้องเอ้ย ไปเก็บทุกคนบ่
ไปเก็บกับบ่ไปเอาเนื้อใส่บ่
นี่นะถุงยางมีอยู่นี่
เก็บออกก่อนจะเฮ็ดฮั้ว ถั่วปีถั่วแหล่
เก็บแล้วเดี๋ยวไปเก็บทุกคน ฮู้ เมื่อย มันค่าของเพื่อนลากมากเลยไปจากมา เพื่อจะไปขึ้นมาเก็บสองมื้อสามมื้อขึ้นมาเท่านี้ก็มันไก่นะ
สองมื้อมาเฮ้ย สองมื้อมานะพอดีเก็บ คันบ่บ่ามื้อมาเขาเก็บค่ะ
คันเก็บมื้อเดียวพอเด็ดผัดดอกมันล่น ดอกมันซ้อนเลยนะ
ดอกมันก็เป็ดเลยๆ คอยเก็บ
ต้องจังสิ จังสิ
ไผก็อยากเด้อ มันแซ่บตำบักถั่วปี เนื้อมันหลายเด้
คันปลาหมากใหญ่นะ
มีป่าแล้วนี่ก็ช่วยๆเด้อพี่น้องเอ้ย
หลายแต่ได้ป่าก็ได้
แถวให้หน้านะเน่ากอง
ก็ได้ มันจะป่า ถั่วปีปิ้งกินกับปิ้งกบ เออ ไปตำกินกับปิ้งกบปิ้งเขียด แซ่บคืออีหยังนี่
นี่นาเนาะมาเอาตรงตรงเลย
ใส่ถุงก่อน น้อยคนนี่จะกินกินถั่วปีนี่ก็ได้
ปลูกข้ามปีจังได้กิน ปลูกแต่ดำนา ได้กินเกี่ยวข้าว
ดำนาแล้ว เผื่อมันสิเป็นมันกินบ่ มันในงวงมันสิได้นี่เด้บ่ ป๊าด ดกอีหลี มันกวนทบชบลบ
มันนี่กำลังเป็นนะ
เฮาสิเฮ็ดได้ซั่นนี่นะจ๊ะ
ก็เอาหัวทั่วคือเก่าหั่นน่ะ
ป๊าดโธ่ บ่ได้เฮ็ด
หัวโตหักปลูกค่อย
เฮาเฮ็ดหัวเฮาก็
สิปลูกใส่สวนก็บ่ปลูกเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่สวนน่ะ สวนก็บ่มี สวนอันนั้นก็บ่ได้กินนะ เขี่ยไข่เขี่ยสวนมัน สวนอันอ้อยก็ได้ ปกติปลูกสวนอ้อยพุ่นเลยเนาะ
ปลูกสวนอ้อยแต่มันนูน
ปลูกสวนนอกยังสวนในเอื้อนสวน
หมากถั่วปีมีสองสายพันธุ์ สีเขียวกับสีแหล่
สีเขียวมันสักหน่อยเนาะ ไว้ไป
สีแหล่นะตำแซ่บ เนื้อมันหลาย
ปลูกมันยังพอสีขาวสี
มันมีจักสีเดี๋ยวนี้
สีเขียว
สีเขียว สีขาวมีอยู่ โอ้ย ผู้ทางนี้แหละงัวสิกิน ผักกาดคือบ่เก็บเมื่อคั้นในสันเนี่ย
ฮะ
ผักกาดเนี่ย ปลูกหอบเบิดสิ
ปลูกไปทำบักถั่วยาวนะ มันก็น้ำบักแตงว่าซั่นซะ ปลูกไปทำบักแตง บักแตงมันกินเบิด บักถั่วอันนี้ก็ขึ้นมาต่ออีก แท้ๆมันบ่ได้หลายเด้บ่อน นี่เงาหนึ่ง ผู้เงาหนึ่ง ผมมันตายไปนำปวกกิน แล้วเฮาใส่ฝุ่นปวกสิกินได้ เฮาใส่ฝุ่นน้ำบ่ฮู้ปวกกินได้ บักถั่วนี่นะ
ก็แม่นอยู่ซั่น
เฮ็ดน้อยๆนี่ก็หักปอดโลด ห่อยอีหลี
หมากนี่แก่ไว้เฮ็ดแนวซะ มันสิพอได้เฮ็ดแนว บ่งัวเขาสิมาหย่ำเบิด
เอาสิดูเฮ็ดอ้อม เฮ็ดอ้อมแดงเนาะ ทางนี้ ทางในนี่ค่ะ
หมากปู อันนี้ก็หากระปูพี่น้อง
จะได้บ่ได้หดมันก็งามเนาะ คันสิเว้าแล้วมันถืกน้ำหมอกแล้ววะเนาะ
อันนี้งัวกินแท้ๆ จักหน่อย ช่วงนี้เขายังบ่ทันเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องนี่ จักหน่อยเขาเกี่ยวแล้วก็เสร็จเองแจงแล้วเขาปล่อย เออ ก็สิได้กินหลายมื้ออยู่ดอก นี่ปลาอัน ปลาเค็งนี่ชั่ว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 
ยามเอาเลย อันนี้ไอ้บุญมายาม ไปอยู่ก็ขึ้นมาอยู่ที่
จักไผสิมานั่งเผาอุ่นอยู่นี่เนาะ เผางัวน้อยบ่ เผายังบ่เผา สิมาเผาบักถั่วพี่น้อง
เผายังบ่เผา มาเผาบักถั่ว เอ๊ะ งัวกินเขาว่าสิได้อีกแล้วว่ะ ได้จ้ะ ขี้คร้านขึ้นมาแล้วเถอะ กินซ้ำนี่เก็บเอาแล้ว แล้วหาผู้สิมาเก็บก็ยังยาก
คะเนทั่วกะ เออ มันก็เช็ดแต่ได้แต่ด้านนอกนี่แหละ ด้านในมันคาน้ำขี้ตม งัวมันก็หมุนเข้าก็คำอยาก
งัวสิคาน้ำหลาย มันเห็นเขียวๆนี่มันมักก็สิตาย
ปลาอันนี้เขาสิมากวนเอานี่ เกี่ยวข้าวแล้ว คนบ่อยู่บ่เห็น
มันก็กินซะก่อนเลย หาเอาที่นี่บ่เห็นมันเลย เพราะว่ามันใหญ่บ่ได้เว้าเลยนี่ กะปลามันใหญ่ๆนะ มันจะเก็บ สองมื้อจะมาเก็บบาดนี้เนาะ มันบ่ต้องมาเก็บมื้ออื่น บาดสองมื้อซะก่อน ให้มันได้หลายซะก่อน มันจังได้หลายเก็บนะ โอ้ อย่างของมันขาดไป มันมีบ่ เอาแหละ นี่เลยบักหลายๆเลย
โอ้ เมื่อตามบัดใส่ตู้ไว้ต่ำ
นี่สิผู้ ขนาดผักบ่ใหญ่นะนี่นะ
ถ้าสองมื้อมาเก็บเนี่ยได้ขาย ที่อาหารป่าตาของหมก
ถั่ว ข้างในมันถั่วอีหยัง
มันฉีดยาอยู่บ่นี่
ฉีดแต่พุ่นแล้ว มันตัวยาวนะ บ่ได้ซีด นี่เถื่อ ใหญ่ไวอีหลีนะเถื่อ สองมื้อนะ ป๊าดโธ่ ได้ขายแล้วนี่นะ มันหักลงทับแล้วกินบ่ได้เอาขึ้นเลย สั่นแฮงบ่เว้า
ตัวมันหักอะ แม่กันได้เฮ็ดหัวเพิ่น
เจ้าไม้มันก็เฮ็ดหัวว่าบัดนี้
โอ้ย ให้ไปเคาะเอาไม้เฮาสวนน่ะ เคาะไม้สวน โอ้ย มาพังค่ะ สอง สอง สี่ หก
เจ็ดหลัก
ไปหาหัวก่อน มาปลูกบ้านทางนี้สบายเด้ เลินเชเวินวนเป็ด สบายเชเวิน
ออกมาได้แถวนี้หมู่ก็ได้เนาะ
สิพากันไปงัดหัวก่อน อันนี้ปลูกแล้วบักพริกนะนี่
ย้อนปลูกเลย
นี่เด้นี่ ได้ละกองหนึ่ง มันปลูกมะเขือไว้ มันบ่ตายบ่พริกอันนี้ ยามแล้งบ่ตายบ่ ใต้เถียงเก่านี่แหละพี่น้อง เถียงเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้
บ่ตาย
คอกงัว
บ่ได้ตายเลย
อ่ะพี่น้องจ๋า มานี่ลาพาจากกันเด้อจ้า ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณไอเอฟสุขุสุขคนด้วยจ้า โดยสบายดีจ้าค่ะ